ยินดีต้อนรับสู่เพจปิงเกาอีกครั้งครับวันนี้เราจะมาหาคำตอบว่าทำไม liverpool เลือกโหน่ง ไม่ใช่โหน่งครับทำไม liverpool เลือกอาร์เน่สล็อตมาเป็นผู้จัดการทีมต่อจากเจอร์เกนคล็อปเรามาหาเหตุผลไปพร้อมๆกันครับ อันดับแรกครับเรามาเจาะเทคนิคกันก่อน ก่อนอื่นผมจะพูดถึง JK ที่พูดถึงสล็อตไว้ก่อนที่ฤดูกาลยังไม่ปิดนะครับ JK บอกว่าเขาชอบสไตล์การเล่นของอาร์เน่สล็อต เขาได้ยินเรื่องราวของอาร์เน่สล็อตมาบ้าง ได้ยินว่าเป็นคนดีเป็นโค้ชที่ดีถ้าอาร์เน่สล็อตจะมาแทนที่เขาเขาจะ happy มากๆแต่อะไรครับที่เป็นสาเหตุจริงๆที่ทำให้ liverpool เลือกอาร์เน่สล็อต ข้อแรกครับ มี career ที่เติบโตอย่างรวดเร็วมากๆ เขาใช้เวลาไม่ถึง4ปีครับจากการเป็นโค้ชทำให้มีชื่อเสียงโด่งดัง อย่างเช่นเขาพาทีมคว้าแชมป์เฟเยนูร์ดปี 2022-2023 ครั้งแรกในรอบ 20 ปี อาร์เน่สล็อตครับเริ่มทำงานหลังบ้านเนี่ยเป็นผู้ช่วยหรือเป็นโค้ช backup เนี่ยตั้งแต่ปี 2013 ฝึกวิชาอาคม เรียนรู้จากทีมงานเรียนรู้จาก background ต่างๆจนขึ้นมาเป็นผู้ช่วยโค้ชของฟานเดอร์บอมที่ Ajax Alkmaar ในปี 2017 และอีก 2 ปีต่อมาครับเขากลายเป็นเฮดโค้ชที่ Ajax Alkmaar ในฤดูกาล 2019-2020 ถึง 2020 ครับ โควิดทีมหยุดไป เขาทำทีมตามอาแจกทีมเดียวครับ อยู่อันดับ 2 และแพ้แค่ลูกได้เสียเท่านั้น ต่อมาครับ อาร์เน่สล็อตได้รับเลือกให้เป็นผู้จัดการทีมต่อจากดิกอัลวคาร์ดที่เฟเยนูร์ดในปี 2021 แล้วเขานำทีมเข้าชิงยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกกับโรม่านะครับแต่ว่าแพ้ไป หวุดหวิดเพราะว่าครองเกมโอกาสต่างๆมากมายแต่ก็ สู้ความเขี้ยวของโจเซ่ มูรินโญ่ในตอนนั้นไม่ไหวแต่ก็ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความโด่งดังของเขาครับ ที่เขาทำกับเฟเยนูร์ด จบที่ 3 ในปีแรกปีที่ 2 ได้แชมป์ทันที แม้ว่า ปีที่เขาได้แชมป์จะแพ้กับมูรินโญ่อีกครั้งหนึ่งในรอบก่อนรองชนะเลิศแต่ก็ไม่มีอะไรมาหยุดความเนื้อหอมของอาร์เน่สล็อตได้ครับ ต่อมาเรามาเจาะที่เทคนิคแท็กติกของเขาอีกทีว่าเขาเล่นแบบไหนเขาเล่นกองกลางคู่ครับ ปี 2020 Ajax Alkmaar เขามีกองกลางคู่ ในระบบ 4-2-3-1 กองกลางคู่อยู่หน้าลายของกองหลังนะครับผมอาจจะออกเสียงไม่ถูก คู่กองกลางเทนคูเปอร์ไมล์กับฟิลิกเมนโจ เล่นอยู่หน้าลายกองหลัง หมุนบอลเคาะบอล 1-2 เพื่อเพิ่ม space ให้แบ็คขวาแบ็คซ้าย คุ้นๆไหมครับเพื่อนๆ เหมือนทีมอะไรบางทีมที่อังกฤษหรือเปล่า เคาะบอลหมุนบอลครับ คือกองหลังลายกองหลังเล่นกับ 4-2-3-1 2 กองกลางตัวรับนะครับ เคาะบอลหมุนบอลเพิ่ม space เมื่อไหร่คู่ต่อสู้วิ่งไล่ เคาะบอลเพิ่ม space ให้แบ็คขึ้นบุก หลังจากแบ็คขึ้นบุกเกิดอะไรขึ้นครับ การเล่นวิธีแบบนี้ครับ แบ็คเติมขึ้นไปทั้งสองฝั่งทำให้มีการโจมตีถึง 4 คนในด้านหน้า ซึ่งเป็นแผนการเล่นที่คล้ายๆกับเจอร์เกนคล็อป คล้ายกับเจอร์เกนคล็อปมากๆ ใช้วิงแบ็กในการสร้างสรรค์เกม create เกม ก็คือนักเตะอย่างอองคุณคูเกอร์กับมาร์ควิทเฟอร์นะครับ เล่น จ่ายบอลให้คู่ต่อสู้ ดึงกองหลัง จ่ายสั้นเคาะบอลไปเคาะบอลมา ดึงบอลหน้าหลังคือเป็นการโยกแนวลึกนะครับ แล้วก็หมุนบอลออก วิธีการเล่นคล้ายๆโรเบโตเดแชบี้เหมือนกันก็คือ ไล่มาบีบมา บีบมาปุ๊บฉันหมุนบอลออกซ้ายฉันหมุนบอลออกขวา แบ็กเติม เพิ่ม space เป็นวิธีการเล่นของเขาแต่อาร์เนสล็อตมีอะไรที่ไม่เหมือนเดอะแชบี้อย่างหนึ่งคืออาร์เนสล็อตเล่นรับได้ด้วยครับ เขาเล่น deep defense ได้บางทีมบางโอกาส ไม่เหมาะที่จะเล่น high line defense ไม่เหมาะที่จะเล่น บีบ pressure สูง build up เขาเล่น deep blocking deep defense deep blocking ได้ มีการวางตำแหน่งเป็น 4-4-1-1 ตามโครงสร้างที่มีไม่ใช่เล่น 4-2-3-1 ตลอด 4-4-1-1 ในบางเกม เขาก็เล่นได้ เขามีการวางให้ฟูลแบ็กลงมาอยู่ด้านล่างแล้วหมุนไปเป็น inverse ในบางเกมเนี่ยแหละครับ เทคนิคที่บางทีมันอาจจะเหมาะสมกับ liverpool ที่ตัวผู้เล่นแทบไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเกี่ยวกับระบบพวกนี้ ถึงแม้จะมีในจุดเชิงลึกบ้างที่ไม่ได้เหมือนกันสัก 100% แต่ระบบโดยรวมการทำความเข้าใจเกม การทำความเข้าใจเทคนิคของโค้ชและนักเตะ มันเป็นแนวทางกันอยู่แล้วครับ มันเป็นแนวทางที่คล้ายคลึงกันอยู่แล้ว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมอาร์เนสล็อตจึงเหมาะสมและคู่ควรที่จะมาเป็นโค้ชต่อจากเจอร์เกนคล็อปขอบคุณครับ